เฮ้ยไอ้เผือกงั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าว่ะ มาเลยมาเลยเร็วๆเลิกคุยได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยวันนี้เราได้หยุดหนึ่งวันเลยนี่หว่า โอ้โหมีเวลาเล่นเกมบานเลยอะ เฮ้ยนั่นใครวะ สวัสดีนักเรียนตรงนั้นน่ะ ฉันชื่อพอลนะ อ้าวสวัสดีพอล หยุดอยู่ตรงนั้นแหละอ๋อนี่นายเป็นตำรวจเหรอ ไม่ฉันคิดว่าเขาน่าจะเป็นเอ่อ อะไรนะผู้คุมโรงเรียนมั้งไม่รู้เหมือนกัน ดูเหมือนว่าจะมีการฆาตกรรมสินะ เปล่านี่คุณครูเขาก็แค่ฆ่าตัวตายนะไม่น่าจะใช่ฆาตกรรมนะ แล้วก็อีกอย่างนะฉันคือเด็กใหม่ฉันไม่ใช่ตำรวจ อ้าวแล้วที่เครื่องแบบนี่มันอะไรวะ นี่มันเครื่องแบบตำรวจชัดๆเลยวะ เออดูมีหนวดด้วยน่าจะอายุประมาณสักแบบสี่สิบแปด โอ้เนี่ยพวกนายจะทำอะไรกันคืนนี้หรือเปล่าเนี่ยทำอะไรที่มันผิดกฎหมายไหมฉันไม่ใช่ตำรวจหรอกนะอ๋อคืนนี้พวกผมจะไปขโมยไม่ไม่ไม่ นายพูดอะไรเนี่ยอย่าพูดเลยนะเราคืนนี้เราจะเล่นเพย์แปดกัน ครับคืนนี้เราจะเล่นเพย์แปดกันครับ เด็กๆอย่างพวกเราจะทำอะไรนอกจากเล่นเกมล่ะครับ แต่ฉันชอบทำอะไรที่มันผิดกฎหมายมากเลยนะผมก็เหมือนกันเฮ้ยไม่ไม่ไม่ พูดอะไรเนี่ยเราไม่ชอบทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเข้าใจไหม ตอบเล่นเกมหมดทุกอย่างนั่นแหละโอเคไหม เอาละเอาละคือว่าฉันต้องการที่จะถามคำถามพวกเธอสักสองสามคำถามน่ะ พอจะมีเวลาว่างหรือเปล่านะฮะ เออได้สิถามมาเลยครับถ้าช่วยได้ก็จะช่วยนะ พวกนายอยู่ไหนวันเสาร์ที่เก้าตอนสี่ทุ่มพวกนายไปไหนมา เออพวกผมเหรอครับพวกผมก็ไปบ้านอาจารย์ไม่ จะบ้าเหรอพูดได้ยังไง เราเล่นเกมตอบว่าเราเล่นเกมโอเคเปล่า เออเราก็เล่นเกมอยู่ในบ้านธรรมดาเนี่ยแหละครับเพย์แปดของเราเนี่ยครับ เล่นกันจนมันเลยครับ เออเพย์แปดงั้นเหรอใช่ครับใช่ใช่เออมันไม่มีอะไรน่าสงสัยเลยครับเดี๋ยวพวกเราก็จะกลับไปเล่นเพย์แปดแล้วเนี่ยแหละครับ แล้วไอ้เพย์แปดเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่ใช่ตำรวจนะ ไม่ครับมันไม่เกี่ยวอะไรกับยาเสพติดเลยเพย์แปดนะไม่รู้จักเหรอ โอ้โหมันไม่โคตรไม่เกี่ยวกับยาเสพติดเลยพวกเราก็เป็นแค่เด็กนักเรียนธรรมดาเท่านั้นแหละครับไม่มีอะไรหรอก ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย เออไปดีมาดีแล้วกัน โอ้ยเอ้ยว่าไงเจว่าไงหวัดดีเพื่อนเป็นไงบ้างเฮ้ยหวัดดีทุกคนเออเดี๋ยวฉันจะเตือนนายให้นะอย่าคุยกับคนที่เหมือนเด็กใหม่นะเว้ยเพราะที่จริงแล้วมันเป็นตำรวจ ดูดิมันยังแอบแอบมองๆเราอยู่เลยโอ้โห โคตรเนียนเลยวะ อ๋อเออก็ดูแปลกๆอยู่เหมือนกันนะเออพวกเขาเออไอหมอนั่นนะเป็นตำรวจที่ปลอมตัวมาอย่าไปเชื่อเขาล่ะ แล้วเราจะขโมย Roblox คืนนี้หรือเปล่า ขโมยสิ เฮ้ย ไอ้เผือก ไอ้เจด้วย อย่ามาพูดเรื่องขโมยตอนนี้ได้ปะ ก็รู้อยู่ว่ามีตำรวจแอบตามเราอยู่เนี่ย เรายังจะพูดได้ยังไงเรา เก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนเว้ย เก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนคุยกันวันหลังเว้ย ดูดิมันยังแอบมองอยู่เลยเปลี่ยนที่ด้วยเว้ย แม่งย้ายที่ไปเรื่อยๆเลย เอาไปอีกแล้ว โอ้โห แม่งโคตรเนียนเลยไหมเนี่ย เสาก็ตัวเล็กกว่าตัว โอ้ย โอเคนะเว้ย งั้นเดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กันทีหลัง ตอนนี้พวกเราก็หาทางกลับบ้านกันอย่างไม่ต้องให้มีเขา เอ้ย หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย หายไปไหนอะเอ้ย โอ้โห อยู่ตรงนั้น โอ้โห หลบหลังพุ่มไม้ โอ้ย แล้วนี่ผู้ชายคนนั้นเป็นตำรวจจริงๆเหรอ ไม่ ฉันไม่ใช่ตำรวจเลยนะ โอ้ยจะมาแอบฟังจะมาตอบอีก โอ้ย ยังไงก็ช่างเหอะพวก เดี๋ยวเรารีบๆทำยังไงก็ได้เว้ย ต้องหาวิธีกันละ ต้องช่วยกันแล้วเอาไอ้หมอนี่ออกไปเว้ย เอามาอยู่ตรงนี้แล้ว อือหือ เอาหวัดดีลุง อ๋อหวัดดี มีอะไรเหรอ อ่า สวัสดีครับ คุณเป็นตำรวจหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่ใช่ตำรวจ บ้าหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เออ คือว่าพอพอพอ คือเพื่อนผมตรงนี้นะครับ อยากจะพูดไปสิว่านายอยากจะทำอะไร คือว่าผมเนี่ย อยากจะมีเปิดแบรนด์เลใหม่ของผมนะครับ ชื่อว่าเลเผือกนะครับ มันก็เหมือนเลใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่เลครับ แต่มันคือเลเผือก อยากจะร่วมด้วยไหม อยากจะ invest money เข้าไปในบริษัทผมไหมครับ อืม มันก็ มันก็โอเคนะ อืม ฉันขอคิดดูก่อน เลเผือกงั้นเหรอ เออ ก็เป็นชื่อที่ดีนะ ฟังดูดีมีสไตล์ เออ งั้นเดี๋ยวฉันจะขโมยชื่อนี้แล้วเอาไปทำบริษัทของฉันเองดีกว่า เอาเฮ้ย จะบ้าเหรอ ทำอย่างนั้นไม่ได้ คุณจะทำอย่างนั้นได้ไง เราก็มีบริษัทของเราแล้วว่าเราจะทำเลเผือกของเราแล้วคุณมา มาแย่งไอเดียเราได้ยังไง ทำไมจะไม่ได้ล่ะ สิ่งที่มันผิดกฎหมายเนี่ย ฉันชอบทำมากเลยนะ เห็นหรือยังเราว่าฉันชอบทำสิ่งผิดกฎหมายมากเลยเนี่ย อืม เอาชื่อเป็นแบบเลพอลดีไหม ฉันว่ามันน่าจะดีนะเว้ย ไม่ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้ ไอ้พอล บอกไม่ได้ก็ไม่ได้ดิ โอ้ย ฉันชอบทำสิ่งผิดกฎหมาย โอ้ย อีโอ้ย เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมแล้ว ไม่ต้องมายุ่งกันแล้วนะ ไปเล่นเพย์แปดดีกว่า เอาไอ้เผือก เร็วๆ ไม่ต้อง โอ้ย ไม่ต้องไปชวน เอ้ย นี่พอมาเล่นเกม เอ้ย ไม่ต้องไปชวนมัน ไม่ต้องไปชวนมัน ไปไปไปกลับบ้าน เร็วเร็วเร็วไปเลย นายนี่มันโง่จริงเลยนะ ซื่อบื้อ ซื่อบื้อ ซื่อบื้อจริงๆ ฉันว่าไอ้เพลย์แปดนี่มันต้องมีอะไรเบื้องหลังซับซ้อนเงื่อนงำแน่ๆเลย โอ้โห ดู ไอ้ตำรวจคนนั้นยังตามเรามาอยู่เลยว่ะ เดี๋ยวเราต้องแบบหาทางกีดกันไม่ให้เขาตามเราให้ได้แล้วว่ะ ไม่งั้นเราจะขโมยยังไงเนี่ย เออ ไอ้เผือก นายก็เข้าใจสักทีนะเว้ยว่าไอ้นั่นมันเป็นตำรวจไม่ใช่เด็กใหม่ เออ ฉันเข้าใจแล้ว เราต้องหาทางกำจัดเขาให้ได้ เออ นายเข้าใจสักทีนะเว้ย โอ้ย อธิบายจนเหนื่อยเลยเนี่ย อ้าว นั่นมันไอ้ก้างนี่ เฮ้ย ไอ้ก้างหวัดดี เอาเลยที่นายถืออยู่มาอะไรเนี่ย Hunter x Hunter เล่มที่สามนี่ โห เจ๋งไปเลย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าหลับอยู่อะ ตื่นตื่นเอ๊ะเฮ้อเฮ้อนี่มันที่ไหนอะ อ้าวหวัดดีพวกนาย เออเออเออ โอ้โห นี่นายเบลอร์มากหรือเปล่าเนี่ย ตื่นตื่นได้แล้ว มาหลับอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เออเปล่า ฉันไม่ได้หลับเหรอ แล้วนี่รถบัสมาแล้วนะเว้ย โอ้โห พอลก็มา เออ ถ้านายอยากจะขึ้นรถบัส นายก็ขึ้นไปดี เดี๋ยวนายก็ เดี๋ยวนายก็พลาดรถหรอก ไม่ ฉันก็แค่อ่านหนังสืออยู่ตรงนี้ ฉันไม่ได้อยากจะขึ้นรถบัสซะหน่อย อ๋อเหรอ โอเค งั้นก็ เออ เดี๋ยวเจอกันนะเว้ย อ๋อ นายอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้หรือเปล่าล่ะ ฮะ อ๋อ เล่มนี้ฉัน ฉันก็ยังไม่มีหรอก แต่ว่าฉัน ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวฉันรอเล่มสี่อยู่เนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะออกเมื่อไหร่ เดี๋ยวค่อยซื้อทีเดียวเลยละกัน หรือไม่เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราก็ไปแลกกันอ่านตอนชมรมก็ได้ เออ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เออ ไปดีมาดีนะ อ้าว นี่ไง มีมี่ เฮ้ย ไอ้เผือกมามา จะไปคุยกับยายมีมี่ทำไมเนี่ย โอ้ย อ้าว นั่นมันคนที่ชื่อว่าโดมนี่นา มีมี่นี่เธอนอกใจกล้วยเหรอ เปล่านะ กล้วยอ่ะ เป็นของฉันเสมอนั่นแหละ แต่ว่าโดมก็แค่เอามาเล่นๆเฉยๆอ่ะ โห มีมี่ฉันไม่เคยเป็นของเธอเลยนะ เอ้ย แล้วไอ้ดูไอ้โดมนั่นสิ โอ้โห อ้าว โดมว่าไง อ้าว มีมี่ โห ฉันอยากจะเจอเธอมากเลยนะ มากับฉันเร็วๆ ไม่ ฉันไม่ไป ฉันจะอยู่กับกล้วย มาสิมีมี่ มาอยู่กับฉันสิ ไม่ กล้วยอ่ะ คือคนเดียวของฉัน และจะเป็นคนเดียวของฉันตลอดไป เพราะฉะนั้นโดม อย่ามา อย่าทำอย่างนี้กับฉันเลยนะ โอ๊ย ปล่อยฉันเถอะโดม แต่ว่าฉันรักเธอนะมีมี่ แต่ว่า คือฉันก็เสียใจนะ แต่ว่าฉันน่ะ ฉันจะเลิกกับนาย ฉันมีแต่กล้วยคนเดียว เฮ้ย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  พวกเธอสองคนทำอะไรเนี่ย มีมี่ เธอเลือกผิดแล้ว เฮ้ย ไอ้กล้วย ฉันจะฆ่านาย โอ้โห โดนคนเกลียดเลยอ่ะ โอ้โห ดูไอ้พวกนี้ก็ถ่ายรูปกันจัง โอ้ย เอ้ย มีมี่ เธอเลือกผิดอย่างแรงเลยนะ ไปเลิกกับแม่งทำไม ยังไงฉันก็ เอ้ย ฉันเกลียดเธอที่สุดเลย อย่าตามมานะเว้ย โอ้ย ไปกันดีกว่า เออ ไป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  ฉันว่านายสองคนเข้ากันโคตรเลยนะเว้ย โอ้ย ไอ้เผือก ฉันไม่อยากจะคุยเรื่องนี้กับแกแล้วเว้ย ไปดีกว่า โอ้ย อีพอลนี่ก็ตามมาจ้างเลย โอ้ ไปเล่นเพย์แปดที่มันหายเครียดดีกว่า วันนี้วันอะไรวะ มีแต่เรื่องแย่ๆ เฮ้ย อย่างน้อยก็ดีที่ได้หยุดเรียน อ้าว เร็วๆเร็วๆ เดี๋ยวเราก็สลัดไอ้พอลไม่ทิ้งหรอก โอ้ย แม่งตามมาจังเลยตามติดเป็นขี้เลยเว้ย มาเข้าบ้านเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะมาคิดแผนการที่จะสลัดไอ้ ไอ้ ไอ้ตำรวจพอลกัน เราจะได้ไปขโมยโรบอทสักที